ด่วน WHO ประกาศว่าสารให้ความหวานแทนน้ำตาล อันตรายไม่ต่างจากน้ำตาลทรายทั่วไปก่อให้เกิดเบาหวาน นั่นนี่ แล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่ ส่งผลให้อ้วนด้วย นั่นนี่คือฮะ คือ FC ส่งข้อความมานะครับผมเป็นแบบนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่าประกาศจริงหรือเปล่า แต่ผมบอกให้เลยนะครับว่า กินมาเป็น10กว่าปีแล้วครับ แล้วก็ไม่ได้มีภาวะว่าจะอ้วนอะไรเลย แล้วก็ตรวจค่าตับค่าไตทุกอย่างในชีวิตคือปกติมากอินซูลินคือปกติมากครับผม แล้วที่สำคัญที่สุดผมแอบเอาไอ้เจ้าเนี่ยนะ ไปเทใส่ขวดโค้กปกติที่คุณพ่อกิน คุณพ่อเป็นเบาหวานนะครับผมแอบเอาเนี้ยไปใส่นะครับคุณพ่อหายเบาหวานนะครับผม คือ <laughs> ข่าวอะไรเนี่ย คือแค่นี้พวกผมก็หากินกันยากอยู่แล้วนะครับ ก็รอคอยนะครับ เมื่อไหร่ไทยจะมีเหมือนญี่ปุ่นนะ ที่เป็นแบบตัวที่เป็นหญ้าหวานนะครับผมเหมือนที่ผมเคยเจอตามที่ต่างๆ ที่เป็นแบบต่างประเทศนะครับผม ตอนนี้เหลือแค่นี้กินอยู่ก็ให้กินไปก่อนก็ได้ แค่นี้คนลดความอ้วนเขาก็หากินยากแล้วนะคะ ตามนี้นะ ดูครับเนี่ยอ้วนไหมเนี่ยดูดิอ้วนไหมเนี่ย <laughs> ลดลงมาตั้งแต่แบบ101จนตอนเนี้ย85แล้วค่ะ เหลืออะไรให้กินหน่อยนะคะ แค่นี้ก็ไม่มีจะกินแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ